แตงโมเด้อจ้ะเด้อพามาเบิ่งบักแตงโม หน่วยละสี่โลห้าโลพุ่นเด้อพี่น้อง แตงโมนะคะลูกโตๆหวานๆนะคะ แตงโมเมืองอำนาจพี่น้อง มันเป็นแตงโมยโสธรแน่นี่ ป้าดโตพี่น้อง หน่วยซ้ำบักพร้าวมันได้ยันนี่ นี่พี่น้อง โอ้จ้ะ นี่ นี่ท่านไหนมีหน่วยพี่น้องหน่วยบ่ท่านได้หลาย หน่วยบ่ได้หลาย แตงโมเด้อจ้ะเด้อพันธุ์จินตลาพันธุ์หูดำช้างดำพี่น้องเอ้ย มีคู่พันธุ์คู่แบบ มาเด้อจ้ะเด้อมาส้มสวนแตงโมมากินบักแตงโมหวานๆนะแม่ท้องเด้อจ้า อันนี้หุ่นไลกาค่ะกายานกามาจิก หุ่นไลกา มาเด้อจ้าเด้อบักแตงโม พามาส้มสวนแตงโมเด้อจ้าเด้อ แตงโมแตงโมแตงโมพูดอะ มีแต่น้อยโคโลเคเลอยู่พี่น้อง อ่าแม่ท้องคือบ่ได้ปาดเนี่ยเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้างในแดงบ่พี่น้อง เบิ่งนี่กองเอเล่อยู่พี่น้อง กองเอเล่อยู่บักแตงโม อืม อ่าหน่วยใหญ่คักแต่หน่วยนี่พี่น้อง อืม ใหญ่คักใหญ่เนี่ย คนจ้ะ แตงโมแรงเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่ยาปลอดสารพิษพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตงว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นว่าอีหลีพี่น้อง เอ้ย เอ้ยเปิดเบิ่งพี่น้อง สองหน่วย ตอนซ่อนน้อยเนี่ยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยกองกันเอ้เลยยังมีตัวน้อยบักแตงโมคักๆจ้าแตงโมนะคะนี่น้อยเนี่ยไผน้อสิได้กินสิหวานบ่เนาะพี่น้องน้อยเนี่ยมึงเนี่ยใหญ่คักใหญ่แน่พี่น้องอ่าเอาคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้าพามาส้มสวนแตงโมพี่น้องแซ่บๆเลยจ้าเด้อแตงโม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 ลูกโตๆหวานๆอ่าเชิญนะจ๊ะเด้อเชิญชิมฟรีนะคะแตงโมหวานๆนะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายมาชิมแตงโมได้จ้าเด้อสิหวานบ่พี่น้องจ้าบ่หวานบ่หวานก็ชิมมึงวันนี้แหละครับพี่น้องอ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลิฟๆ